เรียกได้ว่าในส่วนของสีเนี่ยเป็นส่วนที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ผิดหวังเลยจริงๆนะครับผมได้ใจผมไปเต็มๆเลยนะ
Let's go.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bear Toy Review และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปในวันนี้นะครับผมต้องขอรบกวนคุณผู้ชมเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวจากช่อง SMT Channel นะครับและในวันนี้นะครับผมได้หยิบยกเอา Action Figure Monster ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับนั่นก็คือตัว S.H Monsterarts MechaKing Ghidorah Shinjuku Decisive Battle Special Set ตัวนี้นะครับโดยตัว Action Figure ตัวนี้นะครับก็เป็นตัว Action Figure ที่เป็นเวอร์ชันที่ 2 แล้วนะครับผมของ S.H Monsterarts MechaKing Ghidorah นะครับโดยตัวเวอร์ชันแรกนะครับผมก็ได้วางจำหน่ายไปค่อนข้างนานแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัวเวอร์ชันที่ 2 นะครับได้มีการปรับเปลี่ยนการลงสีนิดหน่อยนะครับผมให้เป็นตัวเวอร์ชัน Shinjuku Decisive Battle Special Set นะครับโดยตัวเวอร์ชันนี้นะครับผมค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะครับผม detail งานปั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่ผิดเพี้ยนไปจากตัวละครต้นฉบับอย่างตัว Mecha King Ghidorah จากภาพยนตร์เรื่อง Godzilla vs King Ghidorah ในปี 1991 เลยนะครับ detail งานปั้นเนี่ยค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหัวนะครับผมที่จะเป็นลักษณะของหัวคิงกิโดล่าสองข้างนะครับผมซ้ายกับขวาและหัวตรงกลางเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบหุ่นยนต์หรือว่าไซบอร์กนั่นเองนะครับรวมถึงในส่วนของลำตัวนะครับผมจะเป็นในรูปแบบลักษณะของหุ่นยนต์นะครับผมหรือว่าไซบอร์กนะฮะในส่วนของปีกก็ด้วยนะครับรวมถึงในส่วนของปลายหางด้วยนะครับในส่วนของขานะครับก็จะมีในส่วนของน่องนะฮะที่เป็นลักษณะเหมือนหุ้มเกราะแต่ว่าก็เป็นลักษณะแบบหุ่นยนต์หรือว่าไซบอร์กนะครับก็ตรงตามคอนเซปต์ของตัว Mecha King Ghidorah นะครับผมตามฉบับของภาพยนตร์นะครับ detail ในส่วนของลำตัวที่เป็นรูปแบบของมังกรหรือว่ารูปแบบของเกล็ดเนี่ยก็มี detail งานปั้นที่สวยงามนะครับในส่วนของลำตัวนะครับผมที่เป็นลักษณะของหุ่นยนต์หรือว่าโลหะเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีจุดไหนเนี่ยผิดเพี้ยนไปเลยนะครับแต่จุดเด่นหลักๆเลยของตัว action figure ตัวนี้นะครับผมนอกจาก detail งานปั้นที่สวยงามตามแบบฉบับของ Rise Monster Art แล้วนะครับจุดเด่นเลยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นในส่วนของสีนะครับที่ตัวเวอร์ชันนี้นะครับผมได้มีการลงสีที่เรียกได้ว่าเหมือนกับตัวละครต้นฉบับมากๆเลยนะครับในส่วนของตัวเวอร์ชันแรกเนี่ยจะมีความเหมือนในส่วนของ detail งานปั้นส่วนใหญ่นะครับในส่วนของเวอร์ชันนี้นะครับผมก็เปรียบเสมือนการเอาเวอร์ชันแรกเนี่ยมายกเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับผมให้มีความเหมือนกับตัวละครต้นฉบับมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในส่วนของสี นะครับที่เรียกได้ว่าในส่วนของพื้นผิวที่เป็นโลหะหรือว่าเป็นหุ่นยนต์เนี่ยมีการไล่สี metallic iron ที่ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะครับผมเรียกได้ว่ามี detail ที่สวยงามมากๆเลยนะครับในส่วนของการลงสีพื้นผิวที่เป็นโลหะนะฮะมีการไล่สีไล่เงานะครับผมมีความเหมือนกับพื้นผิวที่เป็นเหล็กมากๆเลยนะครับในส่วนของที่เป็นลักษณะลำตัวของ King Ghidorah นะครับผมที่เป็นลักษณะดั้งเดิมอย่างเกร็ดหรือว่าลักษณะหัวดั้งเดิมนะครับก็มีการลงสีที่เหมือนกับตัวละครต้นฉบับนะครับผมในตอนที่ Mecha King Ghidorah เนี่ยเขาปรากฏตัวครั้งแรกแล้วก็เข้าต่อสู้กับก็อดซิลล่าในภาพยนตร์นะครับเรียกได้ว่าในส่วนของสีเนี่ยเป็นส่วนที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ผิดหวังเลยจริงๆนะครับผมได้ใจผมไปเต็มๆเลยนะกับในส่วนของ
Okay.
สีของตัว S.H. Monsterarts Mecha King Ghidorah Shinjuku Decisive Battle Special Set ตัวนี้นะครับในส่วนของกล่องนะครับผมก็มีดีไซน์ที่ค่อนข้างสวยงามนะครับจะมีความคล้ายคลึงกับตัวเวอร์ชันแรกนะครับผมแต่จะต่างกันตรงที่สีของธีมนะครับตัวของเวอร์ชันแรกเนี่ยจะมีการใช้สีธีมที่ออกไปทางสีดำนะครับผมแต่ว่าตัวเวอร์ชัน Shinjuku Decisive Battle Special Set ตัวนี้นะครับได้มีการเลือกใช้สีธีมที่มีความคล้ายคลึงกับท้องฟ้านะครับผมหรือว่าอ้างอิงมาจากฉากการปรากฏตัวครั้งแรกของตัว Mecha King Ghidorah นะครับในภาพยนตร์เรื่อง Godzilla vs King Ghidorah ในปี 1991 นะครับมีการเลือกใช้สีธีมที่ลักษณะคล้ายๆกับท้องฟ้านะครับนอกจากสีธีมของกล่องที่ดูสวยงามและก็ดูแปลกตาไปแล้วนะครับในส่วนของการจัดเรียงโลโก้หรือว่า layer ในส่วนของตัวภาพ action figure นะครับผมก็จัดวางท่าได้ค่อนข้างสวยงามนะครับผมมีการจัดวางโลโก้ที่ค่อนข้างสวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นคำว่า S Monster Art นะครับผม Bandai แล้วก็ Tamashii Nation นะครับผมเรียกได้ว่ามีการจัดเรียงองค์ประกอบของ layer ตัวอักษรที่ค่อนข้างสวยงามนะครับในส่วนของด้านหลังกล่องนะครับเราก็จะเห็นภาพของตัว Action Figure แบบชัดเจนนะครับก็จะเป็นท่า Action ของตัว Action Figure ต่างๆนะครับผมตามแบบฉบับของ Line S.H. Monsterarts นะครับเรียกได้ว่าด้านหลังกล่องเนี่ยเราแทบจะเห็น detail ทั้งหมดของตัว Action Figure เลยนะครับในการถ่ายภาพแล้วก็เป็นการเลือกใช้ภาพที่ค่อนข้างสดใสคมชัดและก็สวยงามนะครับสำหรับตัวกล่องของ S.H. Monsterarts Mecha King Ghidorah Shinjuku Decisive Battle Special Set ตัวนี้นะครับผมก็ได้ทำคลิปแกะกล่องไปแล้วนะครับผมกับคลิป Bear Toy Unboxing แกะกล่อง S.H. Monsterarts Mecha King Ghidorah Shinjuku Decisive Battle Special Set ที่ผมได้ลงไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับใครที่ยังไม่ได้รับชมนะครับผมก็สามารถคลิกเข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับผมได้ถ่ายทุกช็อตแล้วก็ถ่ายทุกมุมแล้วนะครับและการันตีได้เลยว่ามันเป็นหนึ่งในกล่องของ S.H. Monsterarts ที่สวยงามมากๆกล่องหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ขนาดตัวของตัว Action Figure กันนะครับ ตัว S.H. Monsterarts Mecha King Ghidorah Shinjuku Decisive Battle Special Set ตัวนี้นะครับ มีความสูงแต่ส่วนล่างสุดของตัวจะถึงด้านบนสุดของหัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 23 เซนติเมตรนะครับ
Wow.
ส่วนความสูงแต่ส่วนล่างสุดของตัวจนถึงปลายปีกด้านบนนะครับผมมีความสูงที่ประมาณ 25 เซนติเมตรนะครับ ในส่วนวงกว้างของตัวปีกนะครับผมตัว Action Figure เนี่ยมีความกว้างของวงปีกอยู่ที่ประมาณ 29 เซนติเมตรนะครับ ส่วนความยาวตั้งแต่ส่วนหน้าสุดของตัวจนถึงปลายหางเนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 41 เซนติเมตรนะครับ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน Action Figure ใน line Monsterarts ที่ค่อนข้างตัวใหญ่อยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่มันก็ตรงตามดีไซน์ต้นฉบับนะครับผมที่ตัว King Ghidorah เนี่ยเขาจะมีความสูงที่สูงกว่า Godzilla อยู่แล้วนะครับ เมื่อหยิบมาเทียบกันกับตัว Action Figure ในลายเดียวกันอย่าง S.H. Monsterarts ไม่ว่าจะเป็น Godzilla หรือว่า Monster ตัวอื่นเนี่ยมันก็จะดูมีขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควรเลยนะครับผมสำหรับตัว S.H. Monsterarts Godzilla นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนนะ ยกเว้น S Monsterarts Shin Godzilla ตัวเดียวนะครับผมที่จะมีความสูงที่พอๆกันนะครับ ส่วนลายเพื่อนบ้านอย่างลาย S.H. Figuarts Ultraman หรือว่า Ultra Kaiju นะครับผมก็จะมีขนาดตัวที่ค่อนข้างเล็กพอสมควรเลยนะครับ เมื่อเทียบกับตัว S.H. Monsterarts MechaKing Ghidorah Shinjuku Decisive Battle Special Set ตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งลายเพื่อนบ้านอย่างลาย The Robot Spirit s i Jaeger และ Soft Vinyl Spirit Pacific Rim Kaiju นะครับผมก็จะมีความสูงที่ค่อนข้างไล่ๆกันนะครับผมจะไม่ห่างกันมากนะครับส่วนงานต่างค่ายนะครับผมอย่างงานเนก้านะครับงานเนก้าก็จะมีบางตัวนะครับผมที่จะมีความสูงที่พอๆกันนะครับแต่สำหรับตัวที่ผมเอามาเทียบให้ดูเนี่ยจะมีความสูงที่ค่อนข้างเล็กกว่านะครับตัว S Monster Art ตัวนี้จะมีขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่กว่านะครับอีกหนึ่งแบรนด์นะครับผมเป็นลายน้องใหม่อย่างลาย Higher Toy Exclusive Basic นะครับก็จะมีความสูงที่ค่อนข้างตัวเล็กกว่า S Monster Art ตัวนี้นิดหน่อยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Godzilla หรือว่า Kong นะครับซึ่งความสูงตัว Action Figure ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมจะหยิบไปตั้งคู่กับ Action Figure ในลายไหน หรือว่า S.H. Monsterarts ตัวไหนเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับแต่ผมเชื่อว่าจะต้องออกมาเป็นภาพที่สวยงามอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่จุดขยับของตัว Action Figure กันบ้างนะครับ ตัว S.H. Monsterarts MechaKing Ghidorah Shinjuku Decisive Battle Special Set ตัวนี้นะครับ มีจุดขยับอยู่หลายจุดเลยนะครับ ตั้งแต่ส่วนหัวจนถึงปลายหางเลยนะครับ ผมขอเริ่มที่ส่วนหัวก่อนเลยนะครับ ส่วนหัวของตัว Action Figure นะครับผมหัวที่อยู่ตรงกลางนะครับ คุณผู้ชมจะสามารถขยับหัวไปทางซ้ายได้ประมาณหนึ่งนะครับ ขยับหัวไปทางขวาได้ประมาณหนึ่งนะครับ สามารถก้มหัวตัว Action Figure ได้ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็เงยคอตัว Action Figure ได้ประมาณหนึ่งนะครับ ในส่วนของปลายหัวนะครับจะสามารถขยับขึ้นลงซ้ายขวาได้ประมาณหนึ่งนะครับ และยังสามารถอ้าปากได้ด้วยนะครับ ส่วนอีก 2 หัวที่อยู่ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับคุณผู้ชมจะสามารถดัดหัวไปทางซ้ายได้นะครับ ดัดหัวไปทางขวาได้นะครับ สามารถก้มหัวตัว Action Figure ได้ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็เงยคอตัว Action Figure ได้ทั้งสองข้างเช่นกันนะครับ ในส่วนของปลายหัวนะครับจะสามารถขยับขึ้นลงซ้ายขวาได้ประมาณหนึ่งนะครับ และยังสามารถอ้าปากได้ด้วยนะครับ ข้อต่อในส่วนของหัวซ้ายและก็หัวขวาเนี่ยก็จะเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนลำตัวของตัว Action Figure นะครับ ส่วนลำตัวของตัว Action Figure นะครับ คุณผู้ชมจะสามารถขยับตัว Action Figure ไปทางซ้ายได้ประมาณหนึ่งนะครับ บิดไปทางขวาได้ประมาณหนึ่งนะครับ สามารถก้มตัว Action Figure ได้ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็เหยียดหลังตัว Action Figure ได้ประมาณหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของปีกนะครับ เราจะสามารถขยับปีกขึ้น แล้วก็ขยับปีกลงได้ประมาณหนึ่งนะครับ สามารถพับหรือว่ากางปีกได้นะครับข้อต่อปีกทั้งซ้ายและขวาก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนขาตัว action figure นะครับ ส่วนขาตัว action figure นะครับคุณผู้ชมจะสามารถขยับขาไปข้างหน้าได้ประมาณหนึ่งนะครับ และขยับไปข้างหลังได้นะครับ สามารถกางขาตัว action figure ได้นะครับ และยังสามารถขยับขึ้นลงซ้ายขวาได้ประมาณหนึ่งด้วยนะครับ ในส่วนหัวเข่าของตัว action figure นะครับ คุณผู้ชมจะสามารถงอเข่าตัว action figure ได้นะครับ แล้วก็เหยียดขาตัว action figure ได้นะครับ ในส่วนข้อเท้าของตัว action figure นะครับ คุณผู้ชมจะสามารถบิดข้อเท้าได้ 180 องศาเลยนะครับ และยังสามารถขยับขึ้นลงซ้ายขวาได้ประมาณหนึ่งด้วยนะครับข้อต่อในส่วนของขาก็จะเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของหางนะครับ ในส่วนหางตัว action figure นะครับ ก็จะมีข้อต่ออยู่หลายจุดเลยนะครับ คุณผู้ชมจะสามารถบิดหางตัว action figure ไปทางซ้ายได้นะครับ จัดท่าหางให้ไปทางขวาได้นะครับ จัดท่าหางให้ตั้งขึ้นได้นะครับ แล้วก็จัดท่าหางให้งอลงได้นะครับ ในส่วนของปลายหางนะครับ คุณผู้ชมจะสามารถหมุนในส่วนของปลายหางได้นะครับข้อต่อในส่วนของหางก็จะมีอยู่หลายจุดเลยนะครับ คุณผู้ชมจะสามารถขยับในส่วนของหางได้ค่อนข้างอิสระนะครับ และข้อต่อในส่วนของหางก็จะเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดในส่วนของจุดขยับของตัว Action Figure นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วน Part Effect เสริมกันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในส่วน Part Effect เสริมกันนะครับ ในส่วน Part Effect เสริมนะครับ ผมตัว S.H Monsterarts MechaKing Ghidorah Shinjuku Decisive Battle Special Set นะครับ จะมีให้เราอยู่ที่ 11 ชิ้นเลยนะครับ แบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวคีมนะครับผมตัวที่จับนะครับที่เอาไว้จับกลุ่มในส่วนของตัวก็อดซิลล่านะครับผมตามแบบฉบับของภาพยนตร์นะครับ ที่ตัว Mecha King Ghidorah เนี่ยเขาจะยื่นครีมออกมาจากทางหน้าลำตัวนะครับผมเพื่อใช้ในการจับกลุ่มก็อดซิลล่านะครับซึ่งในส่วนของตัวคีมหนีบนะครับผมก็จะมีให้เราอยู่ที่ 5 ชิ้นนะครับแบ่งเป็นคีมอยู่ตรงกลาง 1 ชิ้นนะครับด้านบน 2 ชิ้นนะครับด้านล่าง 2 ชิ้นนะครับและในส่วนของตัวหนีบนะครับผมก็จะมีในส่วนของก้านค้ำมาให้เราด้วยนะครับ ในส่วนของก้านค้ำก็จะมีให้เราอยู่ที่ 4 ชิ้นนะครับ จะเป็นในส่วนของก้านค้ำชิ้นใหญ่ 1 ชิ้นนะครับ ในส่วนของก้านค้ำที่มี 2 กิ่งอยู่ที่ 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของฐานที่มาใช้กับในส่วนของด้านค้ำนะครับ ส่วนที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของปีก Mecha King Ghidorah นะครับ เป็นปีกที่ได้รับ damage นะครับตามคอนเซปต์ของ Shinjuku Decisive Battle Version นะครับ แล้วก็เป็นการอ้างอิงจากภาพยนตร์ด้วยนะครับ ที่ก็อดซิลล่าเนี่ยเขาโจมตีใส่ปีกของ Mecha King Ghidorah จนมี damage นะครับ หรือว่าปีกชำรุดนะครับ ซึ่ง Line Monsterarts เนี่ยเขาก็แถมมาให้เรานะครับ ในส่วนของการใช้ part effect เสริมนะครับ ผมขออนุญาตสาธิตในส่วนของปีกก่อนเลยนะครับ ในส่วนของปีกนะครับ ผมขอแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยจัดท่าปีกของตัว Action Figure ให้มีลักษณะตั้งตรงก่อนนะครับ ไม่ให้ปีกงอหรือว่าปีกพับนะครับ จากนั้นเมื่อเราจัดท่าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดึงในส่วนของปีกออกมาได้เลยนะครับ มันก็จะดึงออกมาง่ายนะครับ และไม่เสี่ยงต่อการชำรุดของตัวข้อต่อปีกด้วยนะครับ เมื่อคุณผู้ชมดึงปีกออกมาแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็หยิบปีกในเวอร์ชัน damage เนี่ยมาใส่เข้าไปนะครับ trick สังเกตนะครับผมด้วยความที่ปีกของตัว Mecha King Ghidorah เนี่ยมันจะมีความคล้ายๆกันนะครับคุณผู้ชมอาจจะสับสนระหว่างด้านบนกับด้านล่างนะครับ จุดที่พอสังเกตได้นะครับผมขอให้ลองดูในส่วนของปีกนะครับ ในส่วนของปีกเนี่ยจะมีส่วนด้านบนที่ค่อนข้างยาวกว่าด้านล่างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมหยิบออกมาดูเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าปีกด้านบนเนี่ยมันจะ ยาวกว่าด้านล่างนะฮะเมื่อคุณผู้ชมตรวจสอบแล้วว่ามันถูกข้างนะครับคุณผู้ชมก็หยิบในส่วนของปีกที่เลือกมาเนี่ยใส่เข้าไปในส่วนของตัว Action Figure ได้เลยนะครับซึ่งวิธีการใส่ก็จะเหมือนกันกับตอนที่ถอดออกมาเลยนะครับเมื่อเปลี่ยนหนึ่งข้างเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนอีกหนึ่งข้างนะครับซึ่งวิธีการเปลี่ยนก็เหมือนกันเลยนะครับแค่นี้เองนะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับกับตัว S.H Monsterarts MechaKing Ghidorah ที่ปีกโดน damage นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะฮะและผมรู้สึกว่า detail ของปีกที่มีการชำรุดเนี่ยค่อนข้างเหมือนกับดีไซน์ดั้งเดิมของตัวละครต้นฉบับมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าครั้งนี้เนี่ย S Monster Art ทำออกมาได้สวยงามแล้วก็โดนใจผมมากๆเลยนะครับในส่วนของ part เอฟเฟกเสริมนะครับในส่วนของเอฟเฟกเสริมชุดต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของคีมจับที่ใช้จับกลุ่มตัวก็อดซิลล่านะครับซึ่งวิธีการใช้เนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับผมขอเริ่มที่ในส่วนของคีมใหญ่ก่อนเลยนะครับหรือว่าคีมที่อยู่ตรงกลางนะฮะจุดที่ผมอยากให้คุณผู้ชมสังเกตนะครับลองพลิกในส่วนของตัวคีมด้านบนดูนะครับรูที่เอาไว้ใช้กับในส่วนของก้านค้ำนะครับหันในส่วนของด้านรูเนี่ยคว่ำลงนะครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถถอดในส่วนของตรงกลางหน้าอกของ Mecha King Ghidorah ออกมาได้นะครับผมจากนั้นคุณผู้ชมก็หยิบในส่วนของคีมจับที่เป็นอันใหญ่มาใส่เข้าไปนะครับผมต่อมานะครับในส่วนของคีมด้านบนนะครับในส่วนของคีมด้านบนนะครับจะมีความแตกต่างจากคีมด้านล่างอยู่พอสมควรนะครับตรงที่คีมด้านบนเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับก่อนที่คุณผู้ชมจะใส่คีมด้านบนนะครับผมคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องเปิดในส่วนของข้างๆหน้าอกของ Mecha King Ghidorah ก่อนนะครับเมื่อเปิดออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีรูให้เราเสียบนะครับคุณผู้ชมเนี่ยก็หยิบในส่วนของคีมด้านบนเนี่ยมาใส่เข้าไปนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นคีมด้านล่างนะครับผมก็เหมือนกันเลยนะครับตรงด้านข้างหน้าอกของ Mecha King Ghidorah เนี่ยในส่วนด้านล่างก็จะมีตัวล็อกให้เราเปิดนะครับเหมือนกับตัวคีมด้านบนเลยเมื่อเราเปิดออกมาแล้วเราก็หยิบคีมด้านล่างเนี่ยมาใส่เข้าไปนะครับใส่ให้เหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับเมื่อคุณผู้ชมใส่ในส่วนของตัวครีมหมดแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่มีตัว S Monster Art Godzilla หรือว่าตัว Action Figure Godzilla นะครับก็สามารถนำในส่วนของครีมเนี่ยมาใช้กับในส่วนของก้านค้ำได้นะครับผมขออนุญาตประกอบในส่วนของก้านค้ำก่อนเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็นำในส่วนก้านค้ำที่เป็นลักษณะของแท่งเดียวนะครับผมมาเสียบไว้กับรูตรงกลางนะครับผมที่อยู่ด้านบนนะฮะจากนั้นเล็งดีๆนะครับผมให้ตัวก้านเนี่ยมันอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีนะครับจากนั้นเราก็พับในส่วนของก้านจุดตรงกลางนะครับผมให้ตั้งขึ้นนะฮะต่อมานะครับก็หยิบในส่วนของก้านค้ำที่เป็นลักษณะ2กิ่งนะครับผม ที่มีอยู่2ชิ้นเนี่ยมาใส่เข้าไปในส่วนของตัวเชื่อมด้านซ้ายและก็ตัวเชื่อมด้านขวานะครับในที่นี้เนี่ยผมจะเอียงเล็กน้อยนะฮะเพื่อให้ตัวคีมจับเนี่ยมันไม่ชนกันมากนะครับเมื่อเราเตรียมในส่วนของฐานเสร็จแล้วนะครับซึ่งวิธีการใช้เนี่ยก็จะเหมือนกับทุกครั้งเลยนะครับหรือกับ part เอฟเฟกเสริมของ Line Motor Art นะครับนำในส่วนของก้านค้ำเนี่ยมาใส่เข้าไปนะครับในส่วนของคีมชิ้นใหญ่ก็จะใช้กับด้านค้ำอันตรงกลางนะครับที่เราพับหรือว่างอในตอนแรกนะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นพวกคีมที่ใช้จับในส่วนของแขนขาก็อดซิลล่านะครับคุณผู้ชมก็หันในส่วนของด้านรูเนี่ยเสียบเข้ากับตัวก้านได้เลยนะครับทั้งด้านบนและก็ด้านล่างเลยนะครับเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าถึงแม้จะไม่มีตัว S.H Monsterarts Godzilla มาตั้งคู่กันกับตัว S.H Monsterarts MechaKing Ghidorah ตัวนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถใช้ในส่วนของเอฟเฟกต์เสริมที่เป็นคีมจับได้นะครับเพราะเขาจะให้ในส่วนของก้านค้ำเรามาด้วยนะฮะซึ่งจุดนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างดีเลยนะครับผมเผื่อใครที่ยังไม่ได้เลือกนะครับผมว่าจะซื้อตัว S Monster Art Godzilla ตัวไหนนะครับแล้วเผอิญได้ตัว S Monsterarts MechaKing Ghidorah มาก่อนนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะว่าในส่วนของตัวคีมจับเนี่ยจะไม่มีอะไรมาใช้ร่วมกับตัวคีมจับนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีตัว S.H Monsterarts Godzilla อยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนนะครับในส่วนของตัวคีมจับเนี่ยก็สามารถใช้ได้กับทุกเวอร์ชันเลยนะครับโดยผมจะสาธิตกับตัว S.H Monsterarts Shin Godzilla ตัวนี้เลยนะครับผมหรือว่า S.H Monsterarts Shin Godzilla The Four Knight Combat Version ตัวนี้นะครับซึ่งขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะต้องถอดในส่วนก้านค้ำออกมาก่อนนะครับ อันนี้ผมจะถอดทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของก้านค้ำนะฮะเพราะเราจะไม่ใช้ก้านค้ำแล้วนะครับการถอดก้านค้ำเนี่ยผมก็แนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยช่วยเบามือนิดนึงนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวคีมอันใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างเปราะบางนะครับถ้าเกิดว่าออกแรงมากไปเนี่ยตัวคีมจับอันใหญ่เนี่ยอาจจะหักได้นะครับเมื่อเราถอดก้านค้ำเสร็จแล้วนะครับเราก็จับในส่วนของตัวคีมเนี่ยให้อ้าออกนะครับจากนั้นเราก็ตัวก็อดซิลล่าเนี่ยเข้ามาวางไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวคีมเนี่ยหนีบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับในส่วนของแขนนะครับเราก็กางคีมออกแล้วก็สอดมือของตัวก็อดซิลล่าเนี่ยเข้าไปแล้วก็หนีบเหมือนเดิมนะครับทำให้เหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับในส่วนของขาก็เหมือนกันนะครับผมเหมือนกับในส่วนของแขนเลยนะครับเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมก็จะได้ภาพประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีตัว S Monsterarts Godzilla ตัวไหนเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ร่วมกันได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นชิน Godzilla หรือว่า Godzilla Millennium หรือ Godzilla Heisei หรือแม้แต่ Godzilla Showa นะครับคุณผู้ชมก็สามารถใช้ร่วมกันได้กับตัว part เสริมของ S.H Monsterarts MechaKing Ghidorah Shinjuku Decisive Battle Special Set ตัวนี้นะครับเรียกได้ว่านอกจากตัว Action Figure จะสวยแล้วนะครับผม part เสริมก็ยังสามารถใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับการรีวิว S.H Monsterarts MechaKing Ghidorah Shinjuku Decisive Battle Special Set ตัวนี้ ผมหวังว่าจะเป็น Action Figure ที่ถูกใจคุณผู้ชมนะครับ สำหรับตัว S.H Monsterarts MechaKing Ghidorah Shinjuku Decisive Battle Special Set ตัวนี้นะครับ ผมขอให้คะแนนอยู่ที่ 9 เต็ม 10 คะแนนเลยนะครับ ด้วยงานปั้นที่เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยนะครับผมไม่ผิดเพี้ยนไปเลยจากดีไซน์ของตัวละครต้นฉบับนะครับแต่ส่วนที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างสวยงามนำในส่วนของงานปั้นมาเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นในส่วนของการลงสีนะครับเรียกได้ว่าเวอร์ชันนี้นะครับทำสีของตัว action figure ได้เหมือนกับตัวละครต้นฉบับมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีของโลหะที่เป็น metallic iron นะครับผมหรือแม้แต่สีของตัวผิวหนังของตัวคิงกิโดรานะครับที่จะเป็นสีทองในแบบฉบับของคิงกิโดราเฮเซหรือว่าคิงกิโดราจากภาพยนตร์เรื่อง Godzilla vs King Ghidorah ในปี 1991 นะครับ เรียกได้ว่าในส่วนของสีนะฮะผมให้ขาดเลยนะครับผมได้ใจผมไปเต็มๆเลยนะฮะการเล่นสีหรือว่าการไล่สีเนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนกับตัวละครต้นฉบับแบบไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะครับนี่เป็นจุดหนึ่งเลยที่ทำให้ผมเนี่ยยกคะแนนเยอะขนาดนี้ให้กับตัว S Monster Art ตัวนี้นะครับและนอกจากในส่วนของงานปั้นและก็การลงสีที่เรียกว่าเป็นจุดเด่นแล้วนะครับในส่วนของจุดขยับเองใช้ได้นะครับผมก็มีจุดขยับอยู่หลายจุดนะครับและก็อีกจุดหนึ่งเลยนะครับที่ผมรู้สึกว่าเปรียบเสมือนเป็นไฮไลท์ของตัว Action Figure ตัวนี้เลยนะครับนั่นคือในส่วนของ Part Effect เสริมนะครับที่เป็นลักษณะของปีกของ King Ghidorah ที่ ได้รับ damage นะครับผมมีความเสียหายนะฮะและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของคีมนะครับผมที่เอามาใช้ในการจับกลุ่มตัวก็อดซิลล่านะครับผมตามแบบฉบับของภาพยนตร์นะครับเรียกได้ว่าทั้ง detail งานปั้นนะครับผมการลงสีที่ค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับบวกกับ part effect เสริมนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยจึงทำให้ผมเนี่ยยกคะแนน 9 เต็ม 10 ให้กับตัว S.H Monsterarts MechaKing Ghidorah Shinjuku Decisive Battle Special Set ตัวนี้เลยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะมีตัว S.H Monsterarts MechaKing Ghidorah Shinjuku Decisive Battle Special Set ตัวนี้แบบที่ผมมีนะครับ ผมก็ขอแนะนำเลยนะครับผมกับร้าน Toyz Select นะครับ สามารถสั่งซื้อสินค้าหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวสินค้าได้ทาง Facebook Fanpage Toyz Select นะครับ LINE @Toyselect หรือที่เบอร์โทรศัพท์ 091-878-2772 นะครับ หรือสำหรับใครนะครับที่อยากจะไปเยี่ยมชมหน้าร้านนะครับผมเป็นเลือกซื้อสินค้าภายในร้านนะครับก็สามารถไปได้เลยนะครับผมที่ห้างเมก้าพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับทางร้าน Toyz Select เนี่ยจะอยู่ชั้น 3 โซน B หมายเลขบล็อกที่ B341 นะครับเรียกได้ว่ามี action figure รวมถึงของเล่นของสะสมอีกมากมายหลากหลายลายหลากหลายแบรนด์ให้คุณผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกสรรจับจองกันเป็นเจ้าของนะครับรวมถึงตัว S.H Monsterarts MechaKing Ghidorah Shinjuku Decisive Battle Special Set ตัวนี้ด้วยนะครับทางร้าน Toyz Select เนี่ยก็มีสินค้าเข้ามาแล้วนะครับยังไงผมขอฝากไว้ด้วยนะครับผมกับร้าน Toyz Select นะครับ และก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับตัว Action Figure ตัวนี้นะครับผมชอบหรือไม่ชอบสวยหรือไม่สวยอย่างไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมรบกวนคุณผู้ชมเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวจากช่อง SMT Channel นะครับและสำหรับคลิปหน้าเนี่ยผมจะหยิบยกเอา Action Figure ของเล่นของสะสมจะงานไหนแบรนด์ไหนหรือว่าค่ายไหนเนี่ยมารีวิวท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกเนี่ยก็ต้องรอติดตามชมกันในครั้งหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ